วันนี้ผมมาหาเห็ดละโงกครับ แต่ชาวบ้านบอกนะครับว่ามีถ้ำที่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสกลนครเลยนะครับ ใหญ่กว่าถ้ำม่วงอีกนะครับผมผมจึงไปตามหาพิสูจน์คำพูดของชาวบ้านนะครับ ว่าเป็นเรื่องเล่าหรือว่าจริง ๆ ไปครับ สวัสดีครับ ผม aunคนหลงป่านะครับ วันนี้นะครับผมผมมีนะครับแผนการเดินทางนะครับ ไปหาเห็ดละโงกนะครับผมบารนี่บอกว่าเห็ดละโงกออกแล้วนะครับ ผมว่าตัวผมมานะครับผม <laughs> ก็พอดีเรานะครับ เดินมาเจอชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านบอกว่านะครับ มีถ้ำที่ใหญ่มากอยู่นะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมอยู่กับบารนี่ชอบเข้าป่านะครับผม
สบายดีครับผม
ครับแล้วก็คุณแอร์แบ็คแพคเกอร์นะครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ก็คือวันนี้เราจะไปตามหาถ้ำเนาะ
อ่า
ตามหาถ้ำคือชาวบ้านบอกว่าถ้ำเนี่ยใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากๆเลยแหละ
เป็นเป็นถ้ำในยุคสหาย
ครับใหญ่ใหญ่กว่าถ้ำม่วงอีกนะครับ
เออน่าจะใหญ่ที่สุด แม่น
ถ้าทุกคนอ่ายังไม่เคยดูถ้ำม่วงนะครับ ไปกดดูได้นะครับผมก็ผมว่าถ้ำม่วงนะคือเป็นถ้ำที่ใหญ่มากแล้วนะครับ อันนี้บอกว่าใหญ่กว่าถ้ำม่วงอีก
ใช่เกบอกว่าแกน่ะเคยไปทำม่วงแล้ว
โอ้โห ครับ
แกบอกว่าถ้ำนี้น่ะใหญ่กว่าถ้ำม่วงอีก
อือหือนะครับ
ผมก็เลยสนใจนี่แหละ
ถ้าใหญ่กว่าถ้ำม่วงนี่ผมว่าน่าจะสนามฟุตบอลเลยนะ
เออสนามฟุตบอลนั่นแหละ
เพราะถ้ำม่วงโทนที่สามนี่คือใหญ่มากๆเลยนะ
แม่น
ครับผม ครับ วันนี้เราอยู่ที่นะครับผมอำเภอเตางอยจังหวัดสกลนครนะครับ น่าจะอยู่ที่อ่าตำบลอะไรนะวันนี้
นาตาล
ตำบลนาตาลนะครับผมอยู่ในภูเขาลูกหนึ่งนะ
อยู่ในยอดเขาแล้วตอนนี้
ก็ จะอยู่โซนอ่าวัดถ้ำผาผึ้งนั่นแหละครับผมนะครับ ตอนนี้จุดเริ่มต้นของเรานะครับ ผมตรงนี้เลยนะครับ ไปนะครับเดินทางกันนะครับผม เฮ้ยมาแล้วนี่โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจองเลย
ไม่ไม่ไม่มีสามดอกแบ่งคนละดอกสิครับ
สามดอกเอาคนละดอกสิเฮ้ย
สี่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 ดอก
ฮะ โอ้แบ่งคนละดอกสิครับ
ไม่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 ผมจะไม่พอแกง
โอ้มาแล้วนี่
คนจะมานนะผม
<laughs> ดูครับโห
โอ้ดอกสวยมากเห็ดละโงกแล้วนี่
เนาะ
อืม
อืมละโงกเหลืองนะครับนี่ มันไม่เห็นสี่ดอกใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเขี่ยหาลูกมันนะ
โอ้ผมจอง เฮ้ยผมจองแล้ว โอ้โหแต่ละคน
ไม่ได้ไม่ได้คุณไม่ได้เขียนชื่อไว้
นี่ครับผมมาเจอเห็ดสี่ดอกครับผมโอ้โห ห้าดอกเฮ้ยห้าดอกห้าดอกข้างล่างนี่
เฮ้ยเห็นไข่มาแล้วครับ
อืมครับผม
โอ้โห
สีละโงกเหลืองนะครับอุ้ย แกงแซ่บๆครับผม เออ
เฮ้ยบาร์นี่เจอเยอะเหรอ
แน่ครับผม
โอ้ปลาดอกบักใหญ่นะ
นี่นะครับ
โอ้โห
เป็นไง
บาร์นี่คือหมานเนี่ยเนาะครับ
ฝีมือผม คุณได้กี่ดอกแล้วคุณอัน
ผมยังไม่เจอจักดอกเลยนะครับ
โอ้คุณอันยังไม่ได้จากดอกอยู่อ๋อ หักแล้วครับผม
โอ้
โอ้ดูเหมือนเห็ดจะ
เฮ้ยนี่ครับ ตอนนี้ผมเจอแล้วนะผมนี่หนึ่งดอกนะครับ โอ้โหเห็ดละโงกเหลืองนะ นะผมนี่ นะผม เห็ดละโงกเหลืองนะฮะโอ้โห คุณแม็กแอบซุ่มเงียบนะ
ผมว่าอยู่เขาหายไปไหน
โอ้โห เฮ้ย
นี่
คุณไปเจอที่ไหนนี่ครับ
นี่ผมเก็บมาบริเวณนี้แหละ
โอ
เขาเอบมาเก็บเห็ดก่อนนี่เองผมว่าเขาหายไปไหน
้ นึกว่าหายไปไหนนะ
อ๋อนี่
โอ้โหสูสีกันแล้วนะ
คุณเอแม็ก บอกเขาคุณเอแม็กชอบของแก่นะครับ นี่ผมเนาะ
ไม่มันเลือกไม่ได้ไง
<laughs>
โอ้
มันไม่มีฟิลเตอร์ในจังหวะนี้
ก็คือ
ไปไป
ตอนนี้มีแต่ผมนะครับที่ยังไม่ได้เนาะ
แข่งกันครับผม โอ้
โอ้โหนะครับผม
นี่แบบนี้ด้วย
ตอนนี้ก็มาเจอบันไดลงแล้วนะครับ เอ้า ทำไมเป็นบันไดเหล็กบารานี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันยังแปลกใจอยู่
ไปทีมงานลงมาครับผม
เอ้าเข้ามาเชื่อมยังไง
ชาวบ้านบอกอ่ะมันจะเป็นบันไดไม้ลงไปในถ้ำนะครับ
เออไม่แต่คือความหมายเขามาเชื่อมยังไงครับ
ใช้เครื่องปั่นไฟหรือเปล่า
เขาแบกเครื่องปั่นไฟมากลางเขาเลยนะ
งงมาก
ป้า โอ้โหนะครับ
ด้านบนเนี่ยด้านบนก็เป็นเป็นวัด
เดี๋ยวให้คุณไอ้แม็กลงไปก่อน
ไปเดี๋ยว
โอ้คุณนี่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเหมือนถ้ำนะ
โอ้โห
ด้านล่างเข้าไป
สูงเนาะสูงมากเลยนะนี่
อ๋อ ไปลงไปก่อนเลย
ก็เดี๋ยวให้บารานี่กับคุณไอแบ็กลงไปก่อนนะครับ
ยุคคอมมิวนิสต์ครับผม
โอ้ โห นะครับ
ตอนชาวบ้านเล่าเรื่องให้ผมฟังยังเป็นบันไดไม้อยู่
เป็นบันไดเหล็กลงอยู่ในกลางเขาเลยนะครับผมน่าจะ
ผมก็เดินมาเรื่อยๆ เจอเป็นบันไดเหล็ก
พระท่านน่าจะมาสร้างไว้นะครับผมนะครับคือชาวบ้านบอกว่านะครับจะมีบันไดไม้นะครับผมเนี่ยด้านล่างตรงเนี้ยมันจะเป็นบันไดไม้นะครับเขาน่าจะสร้างบันไดเหล็กทับบันไดไม้เลยนะครับผม โอ้โห อยู่ในกลางป่ากลางเขาอย่างนี้เลยนะ สุดยอดนะครับผม ก็ถือว่าชันนะนุ่น บาร์นี่ลงไปด้านล่างเลยนะครับ โอ้โห
ไม่รู้ว่าเขาแบกเครื่องอะไรมาแล้ว
ครับ
สูงนะครับผม
ถือว่าชันนะครับผม
นู่นครับผ่านเป็นปลายนู่น
โอ้
โอ้ได้มาเที่ยวมาก
ครับคือบันไดนี้จะอยู่ในกลางป่าเลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาแบกเครื่องปั่นไฟมาได้ยังไงนะครับ โอ้โห นี่ครับเห็นไหม อันนี้จะเป็นบันไดเก่านะครับผมก็คือใช้ไม้ทำเนาะ ถือว่าสูงชันมากนะครับผม โอ้ ครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะผมว่าจะเป็นถ้ำที่ใหญ่จริงๆไหมนะครับผม ใหญ่กว่าถ้ำม่วงไหมนะ คือหน้าผาตรงนี้จะเป็นอยู่อ่าน่าจะเป็นชั้นกลางนะครับผมด้านบนจะมียอดนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นกลางนะครับแล้วก็จะชันลงไปด้านล่างอีกนะครับผม โอ้โห โต๊ะเหล็กนะครับ เอาขึ้นมาได้ยังไงเนาะ อือหือนะครับผม ตรงนี้เป็นสายยางนะครับผมผมว่าน่าจะอ่าแถวนี้น่าจะเป็นตาน้ำแน่นอนครับพระท่านน่าจะต่อนะครับน้ำมาจากปลายน้ำเลยนะผมว่ามาจากต้นน้ำนะครับฮะ
ไปหมดแล้วเด้อ ไปหมดแล้วจริง
เอาคนในแม็กเลยค่ะ
ๆลงเสร็จไป
โอ้
มันเป็นเหว
อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมฝั่งนี้
นี่มันมีทางเดินอยู่
โอ้โหนะครับ คือต้องเดิน ลงไปอีกนะครับ อึ๊บ โอ้โห ตรงนี้ร่มรื่นนะครับผมเฮ้ย ตรงนี้น่าจะเป็นโอ้เขาน่าจะทำที่พักสงฆ์เลยนะครับผม นี่ครับ ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับผมมีห้องน้ำด้วยนะ โอ้แต่ห้องน้ำโอ้โห นี่ครับ คือไปถ้ำเนี่ยครับ ระวังเลยนะครับเห็นไหมอันนี้คือสากงูนะครับผม นี่แหละครับช่วงนี้ผมถึงไม่เข้าถ้ำคนเดียวนะครับผม นะครับอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับผม พังไปแล้วนะนะครับ พระท่านน่าจะไม่ได้มาอยู่นานแล้วนะครับ โอ้โห โอ้
แปลกมาก
โอ้โห
ให้คุณขึ้นมาดูเหมือนวัดถ้ำผาผึ้งที่เราไปเลยนะ
โอ้เนาะ
คล้ายๆกันนะครับ
โอ้ครับ
แต่ว่าตรงนี้สงบกว่าแล้วก็ร่มรื่นกว่า
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
เออนะครับลักษณะ
อากาศถ่ายเทสะดวกกว่าแล้วก็น่าอยู่กว่าอีก
ครับ
อืม
เฮ้ยด้านบนเป็นโพรงเข้าไปอีกเนาะ
อันนี้เพื่อนปั้นเอาบ่
วันนี้
เพื่อนปั้นเลยยกมา
ปั้นสิครับปูนนะ
บ่ เออเพื่อนเอามาแล้วยังไง
โอ้
มาแต่ผมขอไหว้พระก่อน
นะครับ อันนี้เป็นหิน เป็นแท่นบูชาอะไรหรือเปล่าอ๋อเป็นที่นั่งของท่านนะครับผม โอ้ครับ ไหม อันนี้น่าจะสร้างเมื่อวันเสาร์นะหรือเปล่านะครับที่ยี่สิบหกพฤศจิกาสองห้า ห้าเก้านะครับผม ครับ ชั้นหินนี่มันเป็นสีดำเลยนะ โอ้โห ครับคือตรงนี้นะ มีภาษาไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาอะไรนะครับผม
บาลีสันสกฤตบ่
ถ้ำ ถ้ำอ่านเป็นถ้ำไหมถ้ำ อ่านไม่ออกนะครับผมใครอ่านออกช่วย
ถ้ำถ้ำ
คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ
มันเป็นภาษาบาลีสันสกฤต
โอ้ตรงนี้พระท่านทำที่กองน้ำนะครับผม
เครื่องกรองน้ำอย่างดี
โอ้ นี่ครับ
ทำยังไงเอ่ย โอ้เป็นทราย
น่าจะแบ่งเป็นชั้นใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือด้านล่างเป็นทรายนะ
เอาทรายใส่คุคุถัง
เป็นทรายเป็นหินนะครับผม แล้วก็น่าจะเปิดลง ใส่ตรงนี้แล้วก็กองมาตรงนี้ก็กองลงมาอีกนะครับโอ
เออแต่ไม่มีน้ำนะตอนนี้
้ ไม่มีใช่ไหม
เออไม่มี
น้ำไม่มีเนาะ
หรือว่ามันต้องต่ออีกก๊อกหนึ่งบ่
คือโอ้ตอนแรกผมนึกว่าเขาเอาน้ำจากนี้ไปที่จริงไม่ใช่เขาต่อน้ำมาหรือเปล่านะ
ว่ามันมาจากบนน้ำ
โอ้มาจากนู้นใช่ไหม ใช่ไหมเบอร์นี่ตรงนี้หรือเปล่า ทำไมชาวบ้านบอกว่าใหญ่กว่าถ้ำม่วงทำก็ร่มรื่นสงบมากนะพระท่านน่าจะเลือกที่ที่เหมาะมากๆเลยนะครับ
เออผมก็ไม่แน่ใจ
ก็จะมีพระพุทธรูปสององค์นะครับผม ก็เป็นก้อนหินนะครับ ลองสังเกตดูด้านบนนะครับผม ด้านบนเขาจะเป็นหลุมเป็นหลุมเลยนะครับเห็นไหม นะครับด้านในก็นะครับ โอ้ เหมือนเขาสกัดเอาหินดำๆเลยนะครับเห็นไหม นี่ครับ อืม นะครับก็คือน่าพระท่านน่าจะไม่ได้มาอยู่นานแล้วนะครับผม บริเวณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะพาไป ชมด้านข้างเรื่อยๆอีกนะครับผมเพราะว่าคนในแบ็กบอกว่า อ่ามีรังผึ้งรังใหญ่นะครับอยู่โซนนู้นเนาะ โอ้ ครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นเพิงหินนะครับผมก็ นะครับโอ้โหสีสันสวยงามนะผม ลักษณะนะครับคล้ายๆนะครับ ถ้ำผาผึ้งที่ผมพาไปนะครับผมแต่ถ้ำผาผึ้งนะครับก็จะอยู่ในแนวหินเดียวกันนี่แหละนะครับจะห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะครับผม
ผมคุณนี่เคยไปถ่ายทำ
เป็นเขาลูกเดียวกันนะครับ
ตรงนี้ต้องเข้ามาลึกอีกนะ
ลักษณะก็คล้ายๆกันเนาะ
ก็จริงๆในด้านด้านบนนะด้านบนก็จะเป็นวัดอีกนะมันก็เป็นสวยมากนะที่ต้อง
ครับ
ลงมาตามแนวหน้าผา
เดี๋ยวผมลองนะครับไปดูฝั่งนี้นะครับผม
ก็ต้อง ถ้าถ้าดู
โอ้
เขาเรียกว่าถ้ำอะไร
ตรงนี้น่าจะเป็นรอยหินนะครับที่ตกลงมานะครับ ก็เสียวๆอยู่นะเดินอย่างนี้นะครับโอ้ย โอ้นะครับ คือฝั่งนู้นนะครับจะมีรังผึ้งรังใหญ่อยู่หนึ่งรังนะเห็นไหม นะครับผมนี่นะแล้วก็จะมีบันไดไม้นะครับผม ชาวบ้านน่าจะทำขึ้นเอาผึ้งนะครับ โอ้โหแล้วก็ด้านบนนะครับผมเห็นไหม ด้านบนจะมีบันไดลงมาจากด้านบนนะครับเอาผึ้งนะครับ โอ้โหเขา สุดยอดนะครับผม ในหินเหมือนมีรอยแกะสลักอะไรสักอย่างนะครับผม เหมือนเหมือนเป็นตัวหนังสือเลยเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินลงไปด้านล่างนะครับผม ลงไปใกล้ๆเนาะ ไม่รู้จะไปได้ไหมนะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างรกนะครับ ตรงนี้ โอ้รกจริงๆนะครับผม ตรงนี้เป็นป่าหน่อไม้ไร่นะครับ โอ้โห โอ้ รกจริงๆครับผม โอ้ผมจะขึ้นยังไงเนี่ยครับ โอ้เห็นทางขึ้นแล้วครับผม เฮ้ยมาแล้วนี่ขึ้นทางนั้นเลยเหรอ โอ้โห
โอ้โห
ถือว่าชัน ถือว่าชันมากครับตรงนี้
เฮ้ย
โอ้โห
เอาขึ้นแน่นอนนะวะ
เนาะ นี่ครับ ตรงนี้เป็นบันไดนะครับผม โอ้
ไม่เขาเพิ่งตัดเอานะเห็นไหม
นะครับเขาเพิ่งเอาตัดเอาผึ้งไปนะครับผมเห็นไหม โอ้เขาปีนอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ฟ้าเขาเพิ่งกล้าปีน
โอ้โห ก็นะครับผนังหินเนาะสีสันสวยงามมากครับโอ้รังนี้ก็มีรังหนึ่งนะครับ นะครับตรงจุดนั้นมีรังหนึ่งนะครับผม ด้านบนน่าจะมีเยอะอยู่นะผมว่า โอ้แต่สีสัน
แต่วิวสวยนะจริงเนาะ
สีสันของหินสวยงามมากนะครับ
เขาต้องย้างมาเพิ่ง
นี่ โอ้โห แปลว่านี่ไป
ไม่เป็นตาไอ้ตั้งแคมป์จากด้านบนนะ
เนาะ
เออวิวสวยเลย
ตรงนี้ก็คันน่าจะนะครับมาทำ
เอาไว้ที่นั่งสมาธิ
เตียงเนาะของพระแน่นอนเลยครับ
ไม่ถ้านอนบ่ได้ต้องเอาไว้มันเดี๋ยวมานั่งสมาธินั่งแบบนั่งสมาธินะแล้วก็นี่นะ
อืม
ตอนช่วงกลางวันนะ
เออสวยสวยครับ
ประมาณนี้ถ้ามานอนนอนไม่ได้
วิวดีเลยนะ
นี่นะ
โอ้โห
ถ้านอนมัน ฝนมันจะร่วงใส่
อ๋อ เฮ้ย
เครือไม้เครือไม้
โอ้ย
เครือไม้
มาแล้วนี่นะ ผมตกใจนะผม
โอ้ เครือไม้เครือไม้
โอ้ ดูหินนี้เนาะสีสวยงามมากนะครับ อันนี้จะเป็นหินที่ยังไม่แข็งมากเท่าไหร่นะครับผมก็คือมันแตกง่ายนะครับนี่เห็นไหม ส่วนมากนะครับเขาจะขุดเอาออกไปนะครับทำเป็นโพรงนะครับ
ตั้งเข้ม
สวยงามจริงๆครับผม
ครับ
ไปมานี่เราขึ้นไปด้านบนของหน้าผาดีกว่าเนาะผมว่าน่าจะเป็นลานหินสำหรับกางเต็นท์ได้เฮ้ย
<laughs> โอ้ พระน่าจะเอาไว้มานั่งสมาธิ
เพราะ เนาะไปดูด้านบนนะครับผมว่าน่าจะเป็นลานกลางเต็นท์สวยงามมากนะครับด้านบนนี้นะ ครับเพราะว่าจุดนี้น่ะคือจะมีต้นไม้บังนะผมถ้าขึ้นไปด้านบนนะครับจะไม่มีต้นไม้บัง นะ
โอ้อย่างติ๊กมายิง แล้วก็แม่มากระบินมาตอนเท้าละบัดนี้
ทะลุลงเลยแบบนี้
มันส้มขาดเลย
โอ้ยตอนขึ้นทำไมขึ้นได้นะตอนลงมันทำไมสูงๆนะครับผม
โลกเวทเลย
เออรอรอ
บ้านเท้าบุได้
อืม
ได้สนามบิน
บัวรอแท่นี้มาจ้ะ สรุปแล้วไม่เจอถ้ำใหญ่นะผมก็จะเจอเป็น ลักษณะถ้ำแบบนี้นะครับเป็นเพิงหินเนาะลักษณะคล้ายๆกับถ้ำภูผาผึ้งนะครับ นี่นะครับ
เฮ้ย มอเตอร์ไซค์มาหมดได้เลยครับ
ก็คือตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นแบบถ้ำโถงใหญ่นะครับเพราะว่าชาวบ้านบอกนะครับว่า
มอเตอร์ไซค์รถสั้น
เคยไปแล้วถ้ำม่วงนะใหญ่กว่าถ้ำม่วงอีกนะครับผม แต่ที่จริงถ้ำม่วงใหญ่กว่านี้นะครับ ชาวบ้านน่าจะไม่เคยเข้าโถงสามเนาะของถ้ำม่วง
เออ
ผมว่า
ถ้ำม่วงใหญ่
เพราะชาวบ้านบอกว่าใหญ่กว่าถ้ำม่วงใช่ไหม
เนี่ยเขาถ้ำม่วงนะครับผมก็เลยแบบมีความสนใจเดินทางมา
เราก็อุตส่าห์ตื่นเต้น
ใช่ไหม
พอมาดีแล้วโอ้ย
เพราะ
ทำไมมันน้อยแท้
เพราะว่าถ้ำม่วงนี้ก็คือถ้ำใหญ่ที่สุดในในสกลนครที่เราเคยไปมาเนาะ
โอ้ใหญ่ ใหญ่มากใหญ่ที่สุดของสกลนครแล้วถ้ำม่วง
ใช่ โถงที่สามจะใหญ่มากๆนะครับ ก็เลยชาวบ้านบอกว่าใหญ่กว่าถ้ำม่วงเราโอ้โห ดีใจมากเนาะ
ไม่รู้ว่าแกเคยลงลงถ้ำม่วงถึงโพรงที่สามหรือเปล่านะครับ
ใช่ ครับ
ชาวบ้านอาจจะเคยลงแค่โถงแรก เพราะว่าถ้ำม่วงเนี่ยมันมีสามโถงนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ครับเนี่ยคือผมทิ้งเห็ดไม่ได้หาเห็ดเลยครับนี่วิ่งมาถ้ำอย่างเดียวเลยนะตอนนี้
ผมก็ไม่มีไง
<laughs> ใช่ไหมคือรีบเร่งมาดูถ้ำอย่างเดียวเลยนะครับ
<laughs>
ไปผมได้ห้าดอกแล้วพอแกงแล้ว
ผม ไป บารานี่ก็โอ้โหนี่ครับพอแกแล้วเนาะ
ผม
ไปคุณพอแกงแล้วคุณคุณ
พอแกงแล้ว
ไป
ไปรออยู่รถเลย
<laughs> ครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะพาขึ้นไปชมวิวด้านบนนะแล้วก็จะเดินหาเห็ดต่อนะครับผมไป
โอ้ยโอ้ย
ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นนะครับบันไดนะครับผม นะครับผมเห็นเป็นคล้ายๆเป็นเพิงถ้ำไปตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะ ตรงนี้ลมเย็นมากนะครับผม ขึ้นมาตรงนี้เสียวนะครับ ตรงนี้นะเป็นหน้าผาลงไปเลยนะครับผม ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นเพิงหินเฉยๆนะครับผม ก็ไม่ถือว่าใหญ่ครับ นี่ครับโอ้ ครับโอ้หินตรงนี้เป็นสีดำเลยเนาะตรงนี้น่าจะเป็นจุดน้ำหยดลงนะครับผมเพราะว่าหินด้านล่างเป็นสีดำๆนะครับ โอ้โห ตรงนี้ถือว่าเสียวมากนะครับผม โอ้โห นะครับดูด้านล่างนะ แล้วก็จุดดูนะครับเป็นบันไดที่ผมเดินมานะครับ โอ้ ตอนนี้วิวสวยนะครับผม โอ้โห เฮ้ยนะครับตรงร่องเขาพอดีเลยนะครับ โอ้โห จุดนี้บรรยากาศดีมากๆนะครับผมแล้วก็วิวสวยจริงๆนะครับ โอ้โห เนี่ยผม ตรงนี้จะเป็นร่องเขาเลยเนาะ โอ้โห โอ้ยนะครับ จุดนั้นนะ มันเสียวนะครับผม เห็นไหม โอ้ นะครับด้านล่างคือจุดที่เราไปมาเมื่อกี้นะครับผม โอ้โห ต้องเดินระวังระวังนะครับ เสียวมากเลยนะ โอ้โหนะครับเสียว <laughs> นะโอ้โห นะครับ เสียวมากครับผมจุดนี้โอ้โหสวยงามมากนะครับ ลมเย็นครับผม เนี่ยผมคือจุดตรงนี้นะครับผมที่เราเห็นนะครับบันไดด้านบนลงไปที่เขาเอาผึ้งนะเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้นะครับ โอ้โหผมจะพาเดินไปดูนะครับผม เสียวมากนะ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ ครับคือตรงนี้เป็นแนวหน้าผาไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอ้โห นะครับคือบันไดนี้น่าจะนานแล้วนะครับผมเนี่ยคือผมเหยียบนิดนึงนี่คือไม้ดูครับ โอ้โห น่ากลัวมากๆนะผมเขากล้าลงไปได้ยังไงเนาะ นะครับ จุดที่เรามองเห็นบันไดจากด้านล่างนะครับเห็นไหม โอ้โหเขาทำลงไปได้ยังไงนะครับผม ทำเป็นบันไดไต่ลงอย่างนี้เลยนะครับ นะ คือตรงนี้ผมไม่กล้าเดินไปนะโกยดินสไลด์นะครับผม โอ้โหเนี่ยครับเห็นไหม อันนี้เป็นบันไดที่เราเห็นจากด้านล่างนะครับผมเขาปีนลงไปเอาผึ้งนะ โอ้โห สุดยอดนะครับผม วิวสวยงามมากๆนะครับจุดนี้ ผมก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ให้กำลังใจกันนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ